เป็นเกมที่ผมไม่มีทางปล่อยผ่านได้เลยครับสำหรับ No Rest for the Wicked เกมจาก Moon Studio ผู้สร้างเกม Ori and the Blind Forest และ Ori and the Will of the Wisps ความน่าสนใจก็คือทีมสร้างได้เปลี่ยนแนวทางจากการทำเกมแนว Side Scroll Metroidvania มาเป็น Action RPG แน่นอนว่ามันคือระบบการเล่นที่ได้รับความนิยมมากๆในปัจจุบันครับ แต่ด้วยคาแรคเตอร์ผลงานของทางค่ายที่มักจะสร้างรูปแบบการเล่นใหม่ๆขึ้นมาเสมอ No Rest for the Wicked จึงน่าสนใจมากนะครับว่า Moonstone จะนำพา Action RPG ให้ขยับไปสู่อะไรใหม่ๆในสไตล์การเล่นแบบนี้ได้แบบที่ทำกับ Ori หรือเปล่า ซึ่ง Ori ในตอนนั้นก็ได้สร้างรากฐานใหม่ๆให้กับเกมแนว Metroidvania เอาละข้อมูลของวิดีโอนี้จะเป็นเนื้อหาที่ผมสรุปมาให้จากวิดีโอ Official Game Overview ที่ผู้พัฒนาเขาทำขึ้นมาเพื่อบอกเล่าระบบโดยรวมของเกมไล่ลำดับกันตั้งแต่เนื้อเรื่อง
Our story begins eight hundred forty-one years after the Embrace.
เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปี แปดร้อยสี่สิบเอ็ด หลังจากเหตุการณ์ที่ผู้แต่งเรียกอีเวนต์นั้นว่า The Embrace กษัตริย์แฮรอลสิ้นพระชนม์ลงทำให้องค์ชายแมกนัสโอรสของพระองค์ขึ้นครองราชย์แทนทว่าแมกนัสนั้นยังเยาว์วัยและไม่เคยผ่านบททดสอบใดๆมาก่อน ในขณะเดียวกันมันก็มีข่าวลือเป็นวงกว้างว่าโรคระบาดรุนแรงที่เคยสร้างความเสียหายกับมนุษย์ได้กลับมาแล้ว และเราเรียกโรคระบาดนั้นว่า The Pestilence
Great Plague, known as the Pestilence, are starting to emerge. Madrigal Celine, a ruthless figure in the church,
เมดริกัลเซลีนผู้นำโหดเหี้ยมแห่งศาสนาจักรนั้นมองว่า The Pestilence จะเป็นโอกาสที่เธอได้พิสูจน์ตัวเองกับประชาชนและก็องค์ราชา องค์ประกอบเหล่านี้ได้มาบรรจบกันในอิโซลาเซคราที่ซึ่งกลุ่มกบฏและฝ่ายผู้ปกครองดินแดนนี้ได้ต่อสู้กัน เพื่อต้องการที่จะมีอำนาจเหนือเกาะแห่งนี้ครับท่ามกลางสภาพบ้านเมืองที่ค่อยๆพังเสียหายลงไปเรื่อยๆ นอกจากนั้นโลกของ No Rest of the Wicked ยังมีกลุ่มคนที่เรียกตนเองว่าเซริม พวกเขาคือชนเผ่าเก่าแก่ที่อุทิศตนเพื่อทำลายโรคระบาด The Pestilence ซึ่งเราจะเป็นหนึ่งในเซริมที่เดินทางมากับเรือพ่อค้าเพื่อค้นหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทว่าระหว่างทางเรือที่เราโดยสารมาจะถูกบุกโจมตีจากกลุ่มกบฏที่เรียกตนเองว่า The Risen เรือได้รับความเสียหายอย่างหนักครับและอับปางลงสู่ก้นทะเลทว่าตัวละครของเราก็จะมาเกยตื้นที่เกาะอิโซลาเซคราจนได้ในที่สุด แต่ก็ด้วยสภาพที่บาดเจ็บ ประกอบกับสถานการณ์ความขัดแย้งภายในเกาะก็จะส่งผลทำให้ตัวเอกต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด
Sola Sacra, bruised and unarmed, and end up caught in the midst of both a vast political struggle and a fight for survival.
With no rest
ประเด็นที่ สอง ที่ผู้พัฒนานำเสนอก็คือโลกของเกม ที่จะมีลักษณะ seamless หรือว่าไร้รอยต่อ ด้วยระบบการสร้างแผนที่ขึ้นมาแบบเรียลไทม์ครับ ผู้พัฒนาเขาย้ำชัดเจนนะครับว่าจะไม่มีอะไรในเกมนี้ที่ถูก generate เอาไว้ก่อน แต่ทว่าแม้จะใช้ระบบ Random Generate แต่ว่าโลกในทุกภาคส่วนก็มีรายละเอียดที่ซับซ้อน กับสิ่งต่างๆ ที่สามารถเข้าไป interact กับมันได้ เช่นไอเทมที่มีให้เก็บ monster ให้ต่อสู้เถาวัลย์สำหรับปีนป่าย เนินหินที่สามารถขึ้นไปได้ ทางเชื่อมท่อนซุงที่ต้องอาศัยการทรงตัวในการข้ามไป แล้วก็ Secret Area ที่สามารถเข้าไปเก็บไอเทมที่ซ่อนอยู่ได้ครับ Loot item จะใช้ระบบ Random เช่นกัน เพื่อให้ผู้เล่นแต่ละคนได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ฉะนั้นเราก็อาจจะได้ไอเทมตั้งแต่เงินไปจนถึงอาวุธใหม่ การเดินทางจะต้องใช้คีย์บอร์ดหรือว่า controller เท่านั้นครับ เพื่อให้ผู้เล่นได้รู้สึกถึงการเดินทางไปในโลกของเกมจริงๆ ในด้านของ Art Style ผู้พัฒนาบอกว่า พวกเขาอยากให้เกมนี้เป็นเสมือนภาพวาดที่มีชีวิตชีวา ฉะนั้นในขั้นตอนของการสร้าง object ต่างๆ ก็จะเกิดจากทีมงานด้านงานศิลป์ที่ค่อยๆวาด object ในเกมขึ้นมาด้วยตัวเอง เกมจะมีระบบสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอด ประกอบกับการรองรับระบบกลางวันกลางคืน ส่วนในแง่ของระยะสายตาของผู้เล่นก็จะสามารถเห็น detail ของแผนที่ในระยะไกลได้ แม้การ generate จะใช้การ random ก็ตาม
Right from the start, we decided to create an animation-driven combat system.
หัวข้อที่ สาม ระบบต่อสู้ แนวคิดเรื่องระบบต่อสู้จะมีรากฐานมาจากแอนิเมชันท่วงท่าการต่อสู้ที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนระบบนี้ครับ ผู้เล่นจะต้องตัดสินใจให้ดีระหว่างต่อสู้ ตอนไหนควรถอย และตอนไหนที่คิดว่าเป็นโอกาสที่จะเข้าไปทำ damage ได้ จุดที่แตกต่างอย่างแรกก็คือการเลือกใช้มุมกล้องแบบ top down ที่ทำให้มุมมองการเล่นนั้นแตกต่างออกไปครับ ระบบต่อสู้จะได้รับแรงบันดาลใจมากมายจากหลายเกม ทั้งเกมที่เป็น Action RPG เหมือนกัน แล้วก็แรงบันดาลใจจากเกม Fighting สามปัจจัยสำคัญที่จะมีผลต่อการเอาชนะศัตรูก็คือ timing การกะระยะ และก็น้ำหนักอาวุธ อาวุธภายในเกมจะมีค่าพลังและก็ move set เฉพาะตัวครับ ยกตัวอย่างเช่น dagger จะโดดเด่นเรื่องการโจมตีไว น้ำหนักเบา แต่ก็จะไม่สามารถโจมตีทะลุศัตรูที่ถือโล่ได้ กลยุทธ์ในการรับมือจึงต้องอาศัยการ parry เพื่อโต้กลับแทน อาวุธยังถูกแบ่งประเภทตามความหายากด้วยนะครับ เริ่มจากสีขาวที่เป็นอาวุธธรรมดา แต่อาวุธเหล่านี้สำหรับ No Rest for the Wicked นั้นไม่ใช่ขยะเหมือนเกมอื่นที่เมื่อเราได้มา อาวุธประเภทนี้มักจะถูกขายทิ้งหรือว่าย่อยเป็นวัตถุดิบ อาวุธธรรมดาของเกมนี้จะพิเศษตรงที่มันจะเป็นอาวุธที่สามารถ custom ได้มากที่สุดเลยครับ ต่อไปคือความหายากระดับ rare ที่แทนด้วยสีน้ำเงิน จุดเด่นของอาวุธชนิดนี้ก็คือ buff ทั้งหมดจะมอบพลังเชิงบวกเท่านั้น อาวุธสีม่วงจะถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่อาวุธต้องคำสาปครับ ที่จะมีทั้ง buff เชิงบวก และก็ผลเสียที่ผู้เล่นจะต้องแลกมาเมื่อคิดจะใช้อาวุธในกลุ่มนี้ และสุดท้ายก็คืออาวุธสีทองหรือว่า unique item อาวุธพิเศษที่ได้รับการออกแบบลักษณะภายนอกกับค่าพลังต่างๆ ที่ไม่เหมือนกับอาวุธประเภทอื่น ผู้พัฒนาได้ยกตัวอย่าง Claymore นะครับอาวุธประเภท rare ที่มี buff เพิ่ม focus gain หลังจากทำ damage ใส่ศัตรู อาวุธแต่ละชนิดก็จะมี rune ของตัวเองที่สามารถติดตั้งให้กับอาวุธแบบอื่นได้ นั่นทำให้เราสามารถส่งต่อ rune ไปยังอาวุธที่เราชอบ เพื่อให้อาวุธนั้นสามารถใช้ skill เฉพาะตัวได้ สอง แบบพร้อมกัน ในบางสถานการณ์นะครับการต่อสู้แบบซึ่งๆหน้าก็อาจจะไม่จำเป็น อาทิเช่นการผลักศัตรูให้ตกเหวก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่สามารถใช้จัดการศัตรูได้ Animation Design ของอาวุธแต่ละแบบเป็นจุดที่ทางทีมสร้างค่อนข้างเน้นย้ำนะครับว่าพวกเขาใส่ใจกับมันจริงๆ เพราะนอกจากจะมีการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันแล้ว พวกเขายังต้องการให้ระบบต่อสู้ให้ความรู้สึก Impact กับผู้เล่นด้วย ทีนี้ในแง่ของน้ำหนักของอาวุธนะครับหลักๆก็จะมีผลต่อการเคลื่อนที่และการหลบหลีก อาวุธเบาจะมาพร้อมกับสกิล Quick Step ที่เป็นท่วงท่าการหลบหลีกที่รวดเร็วที่สุดในเกม แล้วก็ยังใช้ค่าพลัง stamina น้อยที่สุดด้วย อาวุธเบาจึงเหมาะกับผู้เล่นสายคล่องตัวเข้าไวถอยไว ส่วนอาวุธขนาดกลางจะสามารถหลบหลีกได้เช่นกันครับ โดยเราจะเรียกทักษะนี้ว่า Dodge Roll ซึ่งหลบได้เหมือนกัน แต่ก็จะใช้เวลาแล้วก็กิน stamina มากกว่า Soft Class System คือระบบปรับแต่งหน้าตาตัวละครที่มอบอิสระให้กับผู้เล่นได้สร้างสรรค์ตัวละครของตัวเอง รายละเอียดที่ปรับได้ก็จะมีตั้งแต่เพศ รูปร่าง ไปจนถึงโครงสร้างของใบหน้าและทรงผม ทั้งนี้ทั้งนั้นทางผู้พัฒนาได้มีการพูดถึงคลาสของตัวละครด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้พวกเขายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะมีคลาสอะไรบ้าง เบื้องต้นในวิดีโอนี้เขาจะโชว์ตัวละครที่บิวมาในแนวทางของสายจอมเวทที่ใช้ staff สองมือเป็นอาวุธ ผสมผสานกับเวทมนต์สามชนิดได้แก่ Blink ที่ใช้เคลื่อนที่ในชั่วพริบตา Fireball ที่เป็นการโจมตีด้วยบอลเพลิงจากระยะไกล และก็ Nova วงแหวนเวทไฟที่ระเบิดออกไปรอบตัว เกมยังมีระบบ craft item และก็มีระบบการอัพ stat ค่าพลังด้วยตัวเอง หัวข้อที่ สี่ บอส Warrick the Thorn คือผลพวงจากโรคระบาดนะครับ แปรสภาพหมอนี่กลายเป็นอสุรกายที่ดุร้าย โจมตีอย่างบ้าคลั่ง ฉะนั้นการรับมือบอสตัวนี้จึงต้องอาศัยการจับจังหวะ เรียนรู้แล้วก็จดจำ moveset ของมันให้ดีเพื่อหาจังหวะตอบโต้ ฉะนั้น No Rest for the Wicked จึงเป็นเกมที่ทักษะของผู้เล่นจะมีผลต่อการแพ้ชนะศัตรู แน่นอนว่า Equipment และสกิลของตัวละครก็จะมีผลด้วยเช่นกัน
Skill.
Ophtus แว่นกรองแสงสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆ ซึ่งสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ทางแบรนด์ก็ออกกรอบแว่นอัปเกรดในรุ่น Hover ที่ผมชอบมากครับ เพราะว่ามันเป็นแว่นทรงกลมที่ได้ทั้งแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ โดย Hover สองจุดศูนย์ จะเลือกใช้วัสดุนิตินอลที่ปกติจะใช้ในอุตสาหกรรมทางการแพทย์มาผลิตเป็นกรอบแว่น ฉะนั้นก็การันตีเรื่องความปลอดภัยและเสริมแกร่งเรื่องความคงทน ส่งผลให้ Hover สองจุดศูนย์ สามารถบิดงอได้เหยียบทับกระแทกได้สะใจแบบรุ่นอื่นในราคาเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมเลนส์หรือถ้าคุณผู้ชมมีแว่น Hover อยู่แล้วก็สามารถอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ได้ในราคาลดเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ลดเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทได้เหมือนเช่นเคยครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีที่มีครบถ้วนคุณผู้ชมที่กำลังหาคอมใหม่โน้ตบุ๊กใหม่ สมาร์ทโฟน หรือว่า gaming gear มาเป็นของขวัญปีใหม่ก็แวะไปช็อปกันได้เลยนะครับ ทั้งแบบหน้าร้านหรือว่าจะช้อปปิ้งผ่านทางเว็บไซต์ advice dot co dot th อีกทั้งทางร้านยังรองรับช็อปลดหย่อนภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย เพิ่มเติมก็คือคุณผู้ชมยังสามารถใช้โค้ดส่วนลด The Moof ตัวพิมพ์ใหญ่เขียนติดกันได้เหมือนเช่นเคยครับ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
Along your journey, you'll
หัวข้อที่ ห้า Sacrament ซึ่งก็คือเมืองที่ตัวเอกจะได้ไปเยือนครับ ที่นี่คือเมืองหลวงของอิโซลาเซครา แม้จะเป็นเมืองที่ผ่านสงครามมาแล้วก็ได้รับความเสียหาย แต่เมืองแห่งนี้ก็พร้อมที่จะได้รับการบูรณะ ซึ่งตัวเอกจะเป็นคนขับเคลื่อนการซ่อมแซมเมืองครับ ภายในก็จะมี เอ็น พี ซี ที่เราสามารถเข้าไปพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ และการช่วยเหลือ เอ็น พี ซี เหล่านี้ก็จะเป็นการปลดล็อกฟีเจอร์ต่างๆในเกม เช่น เอ็น พี ซี ที่ช่วย craft แล้วก็ซ่อมแซมอาวุธ เอ็น พี ซี ที่ขาย consumable item ให้ ผู้เล่นยังสามารถลงทุนเงินและก็ทรัพยากรที่หามาได้ในการสร้างอาคารต่างๆ หรือแม้แต่การซื้อบ้านของตัวเองนะครับ ซึ่งภายในนั้นเราสามารถใช้บ้านเป็นที่เก็บของที่หามาได้ ใช้เป็นที่ craft item หรือว่าแม้แต่พักผ่อนจากการต่อสู้ นั่นทำให้เมื่อเราออกไปผจญภัยภายนอกเมือง อีกหนึ่งกิจกรรมที่นอกเหนือจากการต่อสู้ก็คือ การเก็บเกี่ยวทรัพยากรกลับมาครับ ซึ่งในตัวอย่างก็โชว์การตัดต้นไม้เพื่อเอาไม้ไปสร้างเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน กิจกรรมตกปลาที่เป็นวัตถุดิบสำหรับการทำอาหาร และเกล็ดปลาบางชนิดยังใช้สำหรับ craft ชุดเกราะได้ด้วยครับเฟอร์นิเจอร์และของใช้ภายในบ้านที่เราซื้อและ craft ขึ้นมา ผู้พัฒนาบอกว่า เขาไม่ต้องการให้ไอเทมเหล่านี้มีผลแค่ความสวยงามเท่านั้น แต่ว่าอยากให้ไอเทมหลายๆชิ้นมีฟังก์ชันที่นำไปสู่การพัฒนาตัวละครของเราด้วย
One last thing we'd like to show you today is a system we call Alive.
ประเด็นสุดท้ายที่ผู้พัฒนาอยากนำเสนอก็คือระบบที่เรียกว่า Alive แม้ No Rest for the Wicked จะมีโหมดแคมเปญที่เป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับ แต่ว่าทีมงานก็อยากให้โลกของเกมนั้นมีชีวิตชีวา แม้จะเล่นเนื้อเรื่องหลักจบไปแล้ว Mariner Keep จะเป็น dungeon ที่ผ่านการสำรวจมาแล้วในโหมดเนื้อเรื่องครับ ในตอนนั้นสัตว์ร้ายชนิดต่างๆ ได้ยึดครองพื้นที่นี้ แต่เมื่อเรากลับไปอีกครั้งศัตรูจะเปลี่ยนไป มินิบอสใหม่ๆจะปรากฏตัว และบางสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึงด้วย ความเปลี่ยนแปลงนี้จึงเป็นแรงดึงดูดที่ทำให้ผู้เล่นจะอยากกลับไปสำรวจ dungeon ต่างๆ ที่แม้จะเคยไปมาแล้ว แต่เมื่อมันไม่เหมือนเดิมนะครับ เราก็คงจะอยากกลับไปที่นั่นอีกครั้งเพื่อค้นพบสิ่งที่แตกต่างออกไป Ceram Crucible จัดเป็นอีกหนึ่ง Endgame Content ที่ผู้พัฒนาจัดเตรียมเอาไว้ให้ครับ มันคือพื้นที่ที่จะให้เราได้ต่อสู้กับศัตรูสุดโหด รายละเอียดของเกมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ โดยในช่วงใกล้จบวิดีโอทาง ซี อี โอ ทั้งสองท่านก็ประกาศกับเราว่า พวกเขาจะ release เกมนี้ในรูปแบบของ Early Access ในวันที่ สิบแปด เมษายนที่กำลังจะถึง พร้อมกับลำดับแผนงานการอัปเดตคอนเทนต์ว่าจะมีอะไรก่อนหลัง ตั้งแต่การเพิ่มระบบ multiplayer ที่ให้ผู้เล่นผจญภัยไปด้วยกันได้ ตามด้วยการอัปเดตแผนที่ใหม่ ศัตรูใหม่ ปรับสมดุลของเกม จนกระทั่งเกมเสร็จสมบูรณ์ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งเมื่อเกมเสร็จ สเต็ปต่อไปก็คือการวางจำหน่ายในคอนโซลต่างๆครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้ คุณผู้ชมเลยครับที่เห็นยังไงกับเกมนี้บ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะ และสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ